สวัสดีทักทายเพื่อนๆในวันพฤหัสที่ หก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับวันพฤหัสนี้เราก็จะอยู่กันที่บอลถ้วยของยุโรปนะครับแต่ว่าจะเป็นบอลถ้วยเล็กลงมาหน่อยก็จะเป็นศึกยูโรปาลีกแล้วก็ศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ วันนี้ครับคอนเฟอเรนซ์ลีกมีหนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นคู่ของเชลซีจะไปเยือนโคเปนเฮเก้นที่ประเทศเดนมาร์กนะครับ ส่วนอีกสี่คู่ก็จะไปกันที่ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับจะเป็น AZ อัลค์ม่าร์เจอกับสเปอร์อาแจ็กซ์เจอกับแฟร้งค์เฟิร์ตนะครับบิลเบาไปเยือนโรม่าแล้วก็แมนยูวันนี้จะเจอกับเรอัลโซเซียดาดที่บ้านของโซเซียดาดนะครับ ทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมก็จะพาเพื่อนไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานนี้กันหน่อยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับบอลเต็งก็มาตามนัดอีกแล้วครับท่านนะครับสำหรับบอลเต็งเมื่อวานนะฮะก็จะเป็นคู่ของเบนฟิก้าเจอกับบาร์เซโลนาคู่นี้เป็นบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์จากการยิงของราฟินยาซึ่งคู่นี้เนี่ยผมเลือกต่อบาร์เซโลนาไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ก็ได้ตีบวกแบบเต็มๆนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทางแอปสีเขียวเนี่ยถ้าใครที่ได้ตามบินนี้กันนะครับแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับทีเด็ดบอลเต็งหรือว่าแนวทางสเต็ปเนี่ยก็สามารถแอดแอปสีเขียวที่ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนผลฟุตบอลที่น่าชมวันทั้งห้าคู่นะครับก็เริ่มกันที่คู่แรกครับวิเซลโกเบเอาชนะกวางจู เอฟ ซี ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกต่อวิเซลโกเบคู่นี้กินเต็มคู่ที่สองเฟยนูร์ดครับแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกต่ออินเตอร์คู่นี้กินเต็มคู่ที่สามเบย์มิวนิกเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกรองเลเวอร์คู่นี้วิเคราะห์พลาดไปคู่ที่สี่ครับก็เป็นตัวทีเด็ดบอลเต็งด้วยนะคู่นี้เบนฟิก้าเปิดบ้านแพ้กับบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกต่อบาร์เซโลนาคู่นี้กินเต็มและคู่ที่ห้าปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกวางลิเวอร์พูลไปที่ราคาเสมอคู่นี้กินเต็มนะก็ถือว่าภาพรวมเมื่อวานทั้งห้าคู่นะครับวิเคราะห์พลาดไปหนึ่งคู่แล้วก็พาตีบวกกันไปที่สี่คู่นะครับ สำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ของ เอฟ ซี โคเปนเฮเก้นจากลีกเดนมาร์กนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้จะเตะกันที่สนามปาเคนจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ เรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างเชลซีต่อที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคาขยับมาที่เชลซีต่อที่ราคาหนึ่งลูกไปแล้วนะครับส่วนผลงานในลีกของทั้งสองทีมโคเปนเฮเก้นอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบนัดมีอยู่สี่สิบคะแนนส่วนฝั่งเชลซีรั้งอันดับที่ห้าของพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีอยู่สี่สิบหกคะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้เจอกันอยู่สองครั้งเมื่อปีสองพันสิบเอ็ดนะก็เป็นเชลซีเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการโคเปนเฮเกนนะชนะมา สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โคเปนเฮเกนนะไปเสมอกับอัลบอกไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ส่วนฝั่งเชลซีทีมเยือนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเชลซีชนะมา สอง แล้วก็แพ้ไป สาม เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีนะเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูศูนย์นะครับซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมในวันนี้ของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้านอย่างโคเปนเฮเกนก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับก็จะมีเกเบรียลเปเรล่าจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นวิกตอร์โฟเฮลนะฮะจะเล่นคู่กับวิลเลียมเคมสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นจอร์จี้โชไซชวิลี่โมเมดเอยูนุซี่แล้วก็เอนัสอัคคูรินะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็คาดว่าจะวางอามินเซียกาจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนเชลซีคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะเป็นเลวิโควิลจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นเอนโซ ฟาร์นันเดสจะเล่นคู่กับมอยเซสไคเซโดส่วนสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นเจดอนซันโชโคพาเมอร์และก็คิตโตแฟร์เอ็นคุนคูหน้าเป้าก็จะวางเปโดเนโตจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับแน่นอนครับเทียบจาก line up นะขุมกำลังเชลซีเนี่ยชื่อชั้นดูดีกว่าเยอะแต่ถ้าเรามองถึงฟอร์มการเล่นเจนจะใช้เลยว่าโคเปนเฮเกนชั่วโมงนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีนะแต่อย่างที่เราทราบนะครับเชลซีนะก่อนนี้ถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีแต่มาตรฐานของทั้งสองทีมและมาตรฐานของทั้งสองลีกเนี่ยก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนส่วนตัวผมก็ยังมองว่าด้วยเชลซีนะอุดมด้วยผู้เล่นที่มีชื่อมีชั้นแล้วก็มีคลาสที่ดูดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างโคเปนเฮเกนก็ไม่แปลกนะฮะที่เรทราคาจะต่อถึงเชลซีต่อที่ราคาหนึ่งลูกเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้โคเปนเฮเกนจะฟอร์มดีก็ตามนะครับแต่ผมมองว่าด้วยความที่เชลซีมาตรฐานดูเหนือกว่าเยอะเกมนี้จะเป็นเชลซีจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องลุ้นกันว่าเชลซีนะฮะจะยิงทะลุเป้าไหมส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่สิงห์บลูเชลซีไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับเราข้ามมากันที่ศึกยูโรปาลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่าง AZ อัลค์ม่าร์จากลีกฮอลแลนด์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้จะเตะกันที่สนาม เอ เอฟ เอ เอส Stadion จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาดูเหมือนว่าราคาเนี่ยก็จะเป็นฝั่งสเปอร์ต่อที่ราคาปอปานะครับแล้วก็บางสำนักราคาไหลไปที่สเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตรงนี้ราคามาอยู่ที่สเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงานในลีกนะครับอักมาอยู่อันดับที่หกของลีกฮอลแลนด์แข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีอยู่สี่สิบสามคะแนนเทียบกันกับฝั่งสเปอร์ที่รั้งอันดับที่สิบสามของศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดนะมีอยู่สามสิบสามคะแนนนะครับผลงาน head to head นะครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งก็เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นฝั่งสเปอร์เอาชนะอักมาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการอักมาชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อักมานะครับไปแพ้กับฮิโรวินไปด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งส่วนฝั่งทีมเยือนสเปอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดสเปอร์นะครับชนะมาสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์นะครับเปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างอักมาคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีวอลเตอร์โกสนะฮะจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นจอร์ดี้เครซี่จะเล่นกลางคู่กับพอลคูปไมเนอร์ส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นเออร์เนสโปกูซิโก้บูมเมเตอร์และก็เมเชลราโดนะฮะหน้าเป้าก็จะวางทรอยแพทรัดจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับสเปอร์คาดว่าน่าจะมันในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะเป็นเควินดานโซจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับก็จะเป็นปาเปซาจะเล่นคู่กับอีฟบิสุมาส่วนสามตัวคนนี้คาดว่าจะเป็นเบนเนตจอห์นสันเจมส์เมดิสันและก็ซอนฮึงมินหน้าเป้าก็จะวางมาทิสเทลจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับถ้าเทียบจาก line up ก็แน่นอนนะครับชื่อชั้นของฝั่งสเปอร์เนี่ยผู้เล่นน่าสนใจมากกว่านะวันนี้สเปอร์ก็จะมีซอนฮึงมินเจมส์เมดิสันกับเบนเนตจอห์นสันเล่นมาสามตัวรุกนะแล้วก็หน้าเป้าก็ยังคงจะเป็นมาทิสเทลก็ถือว่ามาทิสเทลเนี่ยก็เริ่มปรับจูนกับฝั่งบรรดาผู้เล่นของตัวรุกของสเปอร์ได้แล้วนะครับซึ่งผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมก็ถือว่าไม่ต่างกันมากนักแต่ว่าสเปอร์เนี่ยก็แกว่งกว่าเยอะแต่ว่าทั้งสองทีมนะครับนัดล่าสุดแพ้มาด้วยกันทั้งคู่เลยนะฝั่งอักมาเนี่ยแพ้กับฮิโรวีนนะก็ถือว่าเกมนี้อักมาค่อนข้างจะพลิกล็อกแต่สเปอร์เนี่ยแพ้กับแมนซิตี้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกเนื่องจากซิตี้เนี่ยแข็งแกร่งกว่าสเปอร์นะจากภาพรวมและราคาที่เปิดมานะฮะวันนี้เป็นสเปอร์ราคาไหลขึ้นต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วนตัวผมมองว่าวันนี้สเปอร์ก็ยังคงเป็นทีมที่ดีกว่าบวกกับเกมแรกที่เจอเมื่อช่วงเดือนตุลาเนี่ยสเปอร์ก็เอาชนะมาได้ถึงแม้ว่าเกมนี้จะเล่นในบ้านอักมาแต่ผมก็มองว่าที่เด็ดที่ขาดฝั่งสเปอร์น่าสนใจมากกว่าโดยเฉพาะตัวรุกของสเปอร์ที่หวังผลได้ดีกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับยังอยู่กันที่ศึกยูโรปาลีกก็จะเป็นคู่ระหว่างเลอัลโซเซดัดจากลาลิกาสเปนวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเรอัลเลอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้าเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรอัลโซเซดัดต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่โซเซดัดต่อที่ราคาปอปาส่วนผลงานในลีกของทั้งสองทีมโซเซดัดอยู่อันดับที่เก้าของลาลิก้าสเปนนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดเนี่ยมีอยู่สามสิบสี่คะแนนส่วนฝั่งแมนยูอยู่อันดับที่สิบสี่ของพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีอยู่สามสิบสามคะแนน ผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางฝั่งโซเซดัดเอาชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นแมนยูเอาชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นโซเซดัดเปิดบ้านแพ้กับแมนยูไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการโซเซดัดก็ฟอร์มไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่จากห้าเกมโซเซดัดชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โซเซดัดนะแพ้กับบาร์เซโลนาไปถึงสี่ประตูศูนย์ส่วนฝั่งแมนยูฟอร์มห้านัดหลังสุดแมนยูชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนยูนะถ้านับในเก้าสิบนาทีในแมนยูเสมอกับฟูลแลมไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งนะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเลอัลโซเซดัดวันนี้ครับคาดว่าโซเซดัดจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีอิกอร์ซูเบเดียจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์ตัวรับคาดว่าจะเป็นมาตินซูบิเมนดี้นะครับส่วนมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะใช้ลูก้าซูคิจะเล่นกลางคู่กับแบรดเมนเดสนะโดยที่ริมเส้นก็จะมีอันเดบาลาเนเซียจะขึ้นทางริมเส้นกับทาเคฟุสะคุโบะนะหน้าเป้าก็คาดว่าจะเป็นมิเกลโอยาซาบาลจะยืนค้ำหน้าแนวนี้ส่วนฝั่งแมนยูนะครับก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับแนวรับก็จะเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟคาดว่าจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นคริสเตียนอีริกเซนจะเล่นคู่กับคาเซมิโร่โดยที่สามตัวรุกคาดว่าจะดันบูโน่ ฟาร์นันเดสขึ้นไปเล่นตัวรุกนะกับโจโฉเซิร์กเซแล้วก็อันเลฮันโดกานาโชนะครับก็เทียบจาก line-up ก็ถือว่าเป็นขุมกำลังชุดแทบจะดีที่สุดของทั้งสองทีมแล้วณชั่วโมงนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมนี้นะครับฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าแกว่งด้วยกันทั้งคู่ฝั่งโซเซียดาดแพ้มาแล้วสองเกมติดต่อกันแต่นั่นก็ไม่แปลกนะเนื่องจากโซเซียดาดเจอทีมแข็งอย่างเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาการพ่ายแพ้ของสองทีมนี้ก็ไม่แปลกสักเท่าไหร่นะครับส่วนฝั่งแมนยูนะไม่แพ้ใครมาแล้วสามเกมติดต่อกันนะถ้านับในเก้าสิบนาทีนะครับแต่ว่าในเกมล่าสุดที่แมนยูก็เสมอกับฟูแล่มเนี่ยแมนยูไปแพ้จุดโทษกับฟูแล่มนะจากภาพรวมของรูปเกมของแมนยูก็ยังคงตึงๆยังคงเครียดเครียดกันอยู่แต่นั่นก็ไม่ต่างจากโซเซียดาดสักเท่าไหร่นะครับด้วยภาพรวมนะครับเป็นโซเซียดาดเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาผมมองว่าเกมนี้น่าจะออกไปแนวอึดอัดซะส่วนใหญ่เนื่องจากทั้งสองทีมเกมรุกก็ค่อนข้างจะเปินฝืดซึ่งคู่นี้บรรดาสื่อต่างประเทศหลายๆสำนักนะเขาให้ไปทางโซเซียดาดเทไปทั้งหมดเลยคู่นี้ผมขอเลือกสวนกระแสผมมองว่าวันนี้ครับแมนยูนะอย่างน้อยๆนะฮะจะบุกมายันเสมอได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างน้อยๆครับจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับศึกยูโรปาลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากลีกฮอลแลนด์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์แฟรงก์เฟิร์ตจากบุนเดสลีกาเยอรมันคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามโยฮันครัฟอารีนาจะเตะกันในเวลาตีสามตรง เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทราคาคู่นี้ดูว่าราคาแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นราคาเสมอนะครับก่อนที่ทุกๆสำนักราคาจะมาขยับตรงที่อาแจกต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนนี้ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่อาแจกต่อที่ราคาปอปาส่วนผลงานในลีกของทั้งสองทีมอาแจกรั้งอันดับที่หนึ่งของลีกฮอลแลนด์แข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีอยู่หกสิบคะแนนนะครับส่วนฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตนะครับอยู่อันดับที่สามของศึกบุนเดสลีกาแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดทำได้สี่สิบสองคะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งก็เป็นเกมกระชับมิตรเมื่อปี สองพันยี่สิบ เป็นอาแจกเปิดบ้านเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอาแจกชั่วโมงนี้ถือว่าฟอร์มดีนะจากห้านัดชนะได้สี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาแจกนะฮะบุกไปเอาชนะอัมมาเร่มาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับแฟรงก์เฟิร์ตฟอร์มห้านัดหลังสุดแฟรงก์เฟิร์ตชนะมาหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แฟรงก์เฟิร์ตนะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ครับก็ต้องยอมรับว่าผลงานของทีมเยือนเนี่ยไม่สวยเลยนะถึงแม้ว่าแฟรงก์เฟิร์ตจะถือทีม ถึงแม้ว่า สอง นัดหลังสุดแฟรงก์เฟิร์ตจะเจอทีมแกร่งอย่างเลเวอร์คูเซ่นกับไบเยิร์นมิวนิกแต่ว่าทั้ง สอง นัดสังเกตนะแฟรงก์เฟิร์ตเสียไปถึง แปด ประตูเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งอาแจ็กซ์ผลงานที่ผ่านมาถือว่าทำผลงานได้ดีถึงแม้มาตรฐานลีกเนี่ยฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตมาตรฐานลีกในบุนเดสมาตรฐานลีกในมาตรฐานลีกในบุนเดสลีกาจะดูดีกว่าลีกฮอลแลนด์ก็ตามนะ ลึกๆแล้วผมมองว่าคู่นี้ก็ค่อนข้างจะสูสีกันแต่ด้วยราคาที่มันขยับขึ้น ราคาขยับจากราคาเสมอตอนนี้ราคาขยับไปที่ฝั่งอาแจ็กซ์ต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมมองว่าภาษีเจ้าบ้านค่อนข้างจะดูดีกว่า อย่างที่บอกครับชั่วโมงนี้อาแจ็กซ์ฟอร์มดีมากๆส่วนทางกับฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตที่ฟอร์มตกอย่างแรงคู่นี้ผมขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมผมมองว่าวันนี้อาแจ็กซ์จะเก็บชัยชนะในนัดแรกได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับเรามาปิดท้ายกันในศึกยูโรปาลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างโรม่านะครับจากกันโชเซเรอาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอธเลติก บิลเบาจากลีกาสเปนคู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกณกรุงโรมจะเตะกันในเวลาตีสามตรง เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างโรม่าต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่โรม่าต่อที่ราคาปอปาส่วนผลงานในลีกครับโรม่าครับอยู่อันดับที่แปดของกันโชแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีอยู่สี่สิบสามคะแนนเทียบกันกับฝั่งบิลเบาที่อยู่อันดับที่สี่ของลาลิก้าสเปนนะแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดมีอยู่ สี่สิบแปดคะแนนนะครับสถิติ head to head คู่นี้เจอกันสองนัดเนี่ยก็เมื่อปี สองพันสิบเก้า กับเมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับก็เสมอกันไปทั้งสองนัดเลยนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการชั่วโมงนี้โรม่าฟอร์มค่อนข้างจะแข็งไปอย่างมากโรม่าชนะได้สี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมจากห้าเกมหลังสุดนี้โรม่าไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โรม่าเปิดบ้านเอาชนะโคโมไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งส่วนฝั่งบิลเบาฟอร์มห้านัดหลังสุดบิลเบาก็ถือว่าฟอร์มดีนะบิลเบาครับชนะได้สองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บิลเบานะไปแพ้กับแอตมาดริดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับก็คู่เนี้ยผลงานของทั้งสองทีมนะก็ถือว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่แต่บิลเบาเนี่ยฟอร์มค่อนข้างจะแกว่งเล็กน้อยนะครับก็มีเกมชนะเสมอเกมแพ้เนี่ยก็สลับกันไปซึ่งเกมล่าสุดบิลเบาก็ไปสะดุดหลุดแพ้ให้กับแอตมาดริดไป หนึ่งศูนย์ นะก็ถือว่าเกมเนี่ยบิลเบาก็ตื้อๆไปพอสมควรต้องมาเจอกับโรม่าที่ฟอร์มค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยนะครับโรม่าจากสี่นัดเนี่ยชนะมาสี่เกมรวดเป็นการเอาชนะปาม่าเอาชนะปอร์โตเอาชนะมอนซาแล้วก็เอาชนะโคโมได้ในเกมล่าสุดสังเกตนะจากห้านัดหลังสุดของโรม่าโรม่าทำเงินตีบวกได้ทั้งห้านัดรวดนะครับแตกต่างจากบิลเบาที่จากห้าเกมทำเงินได้เพียงแค่สองเกมเพียงเท่านั้นคู่นี้ครับเปิดเปิดมาเป็นโรม่าต่อที่ราคาปปาผมมองว่าด้วยความที่โรม่าได้เล่นในบ้านด้วยบวกกับชั่วโมงนี้โรม่ามั่นใจกว่าเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นนะชั่วโมงนี้โรม่าถือว่าเกมรุกเอาเรื่องอยู่คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างโรม่าผมอ่านว่าวันนี้โรม่านะครับจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง ห้า คู่ในวันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับโคเปนเฮเก้นกับเชลซีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเชลซีต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เชลซีคู่ที่สอง AZ อัลค์ม่าร์กับสเปอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นสเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สเปอร์คู่ที่สามครับเรอัลโซเซียดาดกับแมนยูนะครับคู่นี้เรทเปิดมาเป็นโซเซียดาดต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่แมนยูคู่ที่สี่อาแจ็กกับแฟร้งค์เฟิร์ตคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาแจ็กต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อาแจ็กและคู่ที่ห้าโรม่ากับแอธเลติก บิลเบาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นโรม่าต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โรม่ากับผมจ๊อชฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็จัดไปนะแต่ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้นะครับสำหรับผมจอร์นะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยตีบวกตีบวกนะครับสวัสดีครับ